ก็มาลุยกันต่อนะครับ Final เจ็ด Ever Crisis ไปกันที่เตาปฏิกรณ์หมายเลขห้านะครับ เป็นการปฏิบัติภารกิจของจริงละ รอบนี้ทีม Avalanche จะมีทิฟฟ้าปฏิบัติภารกิจกันด้วยนะครับ ไปเลยพักพวก
片付ける。かっ。どうってことない。
เมื่อกี้แอบเห็นข้างบนมีกล่องอยู่
油断はできない。当然の結果。片付ける。かっ。どうってことない。
อ่ะย้อนอดีตกันหน่อยนะครับตอน ที่นีเบิลไฮม์นะครับบ้านเกิดของทีฟากับ อ่าข้าวเออ ซิฟิลอสมาโกเรกเตอร์โซเยอร์ฉันเกลียดกันหมดเลยเจ้าชินละ แกเป็นอะไรอีกเนี่ยจะบ้านี่ อ่าวางระเบิดเรียบร้อยนะครับได้เวลาหลบหนี อ่ะอย่าแล้วจะพวกชินละ พวกเราถูกล้อมไปหมดแล้ว นี่ท่านประธานชินละนะครับมาเอง ชอบภาคนี้เหมือนกันนะเพราะว่าดัดแปลงตาม original นะครับเพราะว่าท่านประธานจะมาด้วยตัวเองแต่ว่าใน ภาครีเมคนะครับจะมาเป็นโฮโลแกรมล้ำๆ พวกแกมันเป็นปรสิตดูดพลังชีวิตของโลก ว่าไงนะจะไปดินเนอร์อย่างนั้นเหรอ <laughs> ยิงเข้าเฮลิคอปเตอร์ล้วนๆ อ่าแล้วก็ฉากเจอบอสนะครับ เพราะความมั่นก็ขอบังคับเองซะหน่อยเพราะว่า auto มันจะง่ายไปหน่อย นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย แฮร์บัสเตอร์
頼んだぞ。
แต่ว่านี่เป็นเครื่องจักรต้องใช้สายฟ้าสิ จ้า Big Bomber ลืมตั้งโหมดป้องกัน เอา
全力でいく。
อันติเมตไปกิน
踏ん張りどころだ。
蹴散らす。
うん。はあ。
俺が出る。
気合い入れてけ。
念のためだ。
そこ。
อี เอ็ม Field
引き受けた。いや、
閉める。
備えだ。
やっ。はっ、蹴散らす。
く。狙う。
そこ。これで決める。
ざっとこんなもんだ。
รีบหนีไปเร็วทีฟ้า นายต้องไม่ตายนะ ได้ ห่วงตัวเองดีกว่าทีฟ้า ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ เดี๋ยวเจอกันที่ Sector เซเว่น รีบไปเร็ว อ้อ แล้วก็ต่อกันสักหน่อยนะครับ ได้เวลาพบกับนางเอกแล้ว นายเป็นไรไหมได้ยินฉันไหม สวัสดี เฮ้เธอเป็นใคร ฮัลโหลฮัลโหล นายโอเคไหม อืมว่าแต่ที่นี่ที่ไหนนะ นี่คือโบสถ์ในสลัมเขตห้านะ นายตกลงมาจากข้างบนแล้วก็ทำให้ฉันกลัวมากเลยรู้ไหม อืมฉันตกลงมาทางหลังคานั่นเหรอ พอดีมีเตียงดอกไม้ช่วยรองรับนายไว้น่ะ อืมเตียงดอกไม้นี่ของเธอเหรอ ก็ขอโทษด้วยละกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พวกนี้เป็นดอกไม้ที่ทนทานมากนะ เพราะว่ามัน เป็นสถานที่พิเศษ ศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนั้น เพราะว่าปกติแล้วในมิก้าจะไม่มีทางมีต้นหญ้าแล้วก็ดอกไม้ขึ้นมาได้ไงล่ะ ฉันชอบที่นี่ เราเจอกันอีกแล้วนะ อีกครั้งอย่างนั้นเหรอ หรือว่านายจำฉันไม่ได้ อืมตรงนี้ต้องตอบฉันจำได้นะครับ เธอคือสาวขายดอกไม้ค่ะส่วนข้างล่างนี่เป็นขี้เมาในสลัม โอ้สาวขายดอกไม้ ฉันดีใจจังเลย ขอบคุณที่ซื้อดอกไม้ของฉันนะ รอแป๊บนะฉันขอตรวจสอบดอกไม้ก่อน ฉันชื่อคลาว ฉันเห็นนายมีมาทีเรียด้วยเหรอ เดี๋ยวนี้มันหามาทีเรียที่ไหนก็ได้แล้วนะ ฉันก็มีอันหนึ่งนะ พิเศษมากเลยล่ะ แต่ว่ามันไม่มีความสามารถอะไรเลย ดีแต่ไม่มีอะไรเลยงั้นเหรอ ฉันไม่รู้สิ เพราะว่าฉันก็ไม่เคยใช้มันนะ แต่มันทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย เพราะเป็นของแม่ฉันเอง อ่าได้อาริสร่วมปาร์ตี้ นายเป็นใครกันนะ คลาว อย่าไปสนใจเขาเลย นี่คลาวมาเป็นบริการบริการให้ฉันไหม นายทำได้ทุกอย่างใช่ไหมล่ะ ก็ได้ อ่าพาฉันกลับบ้านที โอเค โอเค แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนะ อืม ถ้าอย่างนั้น เอาเป็นฉันจะไปเดทกับนายครั้งหนึ่งเอาไหมล่ะ ก็ได้ ว่าแต่นายคือใครเนี่ย เฮ้ พี่สาว ขอจัดการทหารก่อน อลิสมีความสามารถอะไรบ้าง มี นะ อ่า Tempest Force
えい。
เอื้อ
やっ。
ฮิวก่อน ฮิวก่อน
備えだ。
ก็แอลิสใช้ อ่า นี้เป็น บาเรีย
はい。
ไปข้าวใช้ท่าไม่ตาย เดี๋ยวให้เอลิสเป็นหน่วยฮิลแล้วกัน
よし。
อ่าฮิลฮิลคาว
私に任せて。
แล้วก็พระเอกใช้
と。
ไม้ตาย
えっ。
まばたきすんなよ。
เอื้อแรงชิบหาย ไอริสฮิล
さあ、頑張っ。
やってやる。
どうだ。
คราวฮิวให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งสิ แล้วก็
先に手を打つ。
กลางบาเรีย
はい。
ตอนนี้เริ่มโหดต้องใช้เทคนิคนิดนึง
じゃら
เอามาทีเรียไปกิน โอ้โห แรงจัด เอาฮิล
えっ、私に任せて。
よし。
เราสะสมเกียรติแป๊บหนึ่ง
どけ。
จ้า เออเรียบร้อย
お疲れ様。
อยู่ดีๆนะ อย่าสู้กันที่นี่ <laughs> แต่เพิ่งสู้กันเมื่อกี้ ข้าวทางออกอยู่ข้างหลัง ไปกันเถอะ ก็สำหรับซีรีส์ Final Fantasy เจ็ด Ever Crisis ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับ ผมเล่นมาถึงแค่เอาเนื้อเรื่องที่ได้เจอกับแอริสก็พอนะ ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่แตกต่างนะครับ จากภาค Original แล้วก็รีเมคนะครับ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ